สวัสดีครับทุกๆท่าน ก็วันนี้มีเรื่องปวดหัวมาประกาศอีกแล้ว อืมผมก็เป็นเนี่ยแบบไม่ชอบอะไรมันค้างคาไง แล้วแต่ก่อนก็เป็นคนละเอียดนะ มักจะทำเองเรื่องเล็กๆน้อยๆจะทำเอง แต่บางทีแบบ อืมบางทีเราอาจจะขอความร่วมมือมันน่าจะง่ายกว่านะ คือเพื่อนใน LINE ผมเต็มครับ ห้าพัน คน เพิ่งรู้ว่ามันมีเต็ม ก็แอดมากันประมาณวันละร้อยสองร้อยคนแหละ ก็เป็นเดือนแล้วนะประมาณเนี้ยก็มากันเรื่อยๆ สุดท้ายมันเต็มจนได้ครับ เต็มนะก็คือล่าสุดก็ลบ ไอ ดี เปล่าที่ไว้แอดเพื่อนอะไรพวกเนี้ย แอดเอา friend อะไรพวกเนี้ย ก็แอดไปลบไปหมดแล้ว ลบไปเสร็จก็เออรับเพิ่มได้อีกสักเกือบร้อยคนนะ ปุ๊บ กดไปได้แปดสิบกว่าคน เต็มอีกแล้ว <laughs> ทีนี้จะไม่รู้จะลบใครแล้วครับ เซ็งสุดๆ ทีแรกผมก็กะเออไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราทำเอง นั่งเช็คชื่อทีละคน คนไหนไม่ได้เล่นนะ คนไหนไม่ได้ออนแล้ว ไม่ได้เล่นเกมกับเรา คือ ไอ ดี นี้เอาไว้เล่นเกมไง ก็อย่างที่ประกาศ ก็ Cookie Run กับ LINE Rangers เราก็เออเดี๋ยวเราไปเช็คชื่อคนที่เล่น Cookie Run ไว้ที่ส่งแต้มให้เราไปบ่อย เออ ร้อยคนก็พอ แล้วก็มาเทียบกับ LINE Rangers ใครที่เลเวลน้อยๆ ไม่ใช่เลเวลน้อยๆ อยู่กับที่ด่านหนึ่งด่านสองอ่ะ ก็คือแบบแค่ลองเล่นแล้วเลิกไปแล้วอ่ะ เออ เราก็ค่อยไล่ลบคนกลุ่มนั้นแล้วกัน จะได้ไม่ชนกัน เออ ตอนนั้นมันก็คิดง่ายนะ มันก็พอเข้าใจพอทำได้ ถ้ามาคิดจริงๆ มัน ห้าพัน คนเชียวนะ ต้องไปไล่รายชื่อหมดนี่เลยอ่ะ มันจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันใช้เวลาอาจจะ สองสาม วันเลยนะ สรุปสุดท้ายด้วยความมักง่ายของผมก็ก็เปลี่ยนเป็น จะลบทิ้งให้หมดทุกคนทุกคนเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วถ้ายังสะดวกใจจะเป็นเพื่อนกันก็ อยากให้ช่วยแอดมาใหม่ครับ ก็ถ้าผมลบเองก็แอดเองมันอาจจะไม่เยอะอาจจะ สองพัน คน โอ้โหมันก็เยอะอยู่นะครับ พิมพ์ สองพัน รายรายรายชื่อ เปลี่ยนเป็นขอรบกวนทั้ง สองพัน คน แอดมาใหม่ได้ไหมเอ่ย รายชื่อเดียว จะพิมพ์ง่ายๆสั้นๆ พิมพ์แต่ ไอ ดี ครับ รายชื่อเดียวเท่านั้นนะครับ ขอความกรุณา แล้วผมก็จะพยายาม คนที่ทำอะไรอ่ะ คือฝากรายชื่อไว้กับผมอ่ะ เออผมก็อาจจะแอดกลุ่มนั้นไปก่อนเลยหนึ่งละ และกลุ่มดูทีมให้หนูๆหน่อยอ่ะผมก็จะพยายามกดแอดแอดเองไป ใครที่ยังแบบเปิดหาชื่อผมไม่เจอก็ อืมช่วยแอดมาเพิ่มด้วยแอดมาใหม่ด้วยครับ ประกาศนี้แหละ รบกวนด้วยนะครับ ก็เกรงใจอะแต่ ขอมักง่ายหน่อยไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่รับเพื่อนเพิ่มจนกว่าจะลบคนเก่าได้หมด ส่วนทางคุกกี้รันก็ไม่แน่ใจเพราะมีคนส่ง เอ๊ะมันเราก็ต้องลบออกหมดนะ คือบางคนก็เป็นทางคุกกี้รันไง คือเขาก็เล่นตัวเรา ส่งหัวใจให้เราอย่างเงี้ยเราก็โอ้จะไปลบเขาละ แล้วสุดท้ายก็ตัดใจแล้วกันครับลบทั้งหมด แอดใหม่ครับ แต่ทางโน้นผมก็ ไปประกาศรับ รายชื่อก็ได้ คุกกี้รันก็สักร้อยคนก็พอแล้วหัวใจล้นมือแล้วเนี่ย ส่วนทาง LINE Rangers ก็ถ้าแอดผมได้ก็แอดไปเลยครับ ก็ไม่ยากละมั้งถ้าเข้ามาดูอะ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ ถือเป็นประกาศ รับ เฟน อีกรอบไปเลยแล้วกัน ก็คือ ใส่ ไอ ดี ของน้อง ไว้ที่ด้านล่างเลย โอเคไหมใส่แต่ ไอ ดี นะครับ In Game Name ไม่ต้องนะ ไอ ดี อย่างเดียว I ไอ ดี LINE อ่ะแล้วไม่ต้องพิมพ์อะไรด้วยพิมพ์แต่ ชื่อ ไอ ดี ของน้องอย่างเดียวเลย ง่ายๆสั้นๆอย่างของพี่ ไอ ดี LINE คือ for game พี่ก็จะพิมพ์คำว่า for game อย่างเดียว จบ โอเคครับประกาศเรื่องฉุกเฉินก็เรื่องนี้แหละ วุ่นวายนะครับขอโทษด้วยจริงๆคือแบบอะไรที่มันขาดใจไงผมก็ทำให้ทำอื่นไม่ได้ไง นิสัยเสียอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องเออทนรับกันหน่อยแล้วกัน ใครเบื่อใครรำคาญก็ นะนิดนึง ขอนิดนึงขอนิดเดียว โอเคเรื่องต่อไป น้องๆหลายคนที่แบบ ไอ อะไรอะดูที่ไม่หนูหนูหน่อยอะ ไม่ต้องพิมพ์ลงในนี้นะครับ ลงในนี้ขอลบเฮี้ยนเลยนะอนุญาตลบเลยนะ ให้ไปพิมพ์รายชื่อในคลิปที่เขาเขียนว่าประกาศรับครับ รอบแรกปิดไปแล้ว รอบสองยังเปิดอยู่ ก็ไม่กี่วันนี้เองอะ สามสี่วันที่แล้วมั้ง ประกาศรับรอบสองอะ พี่จะนับคิวจากในคลิปนั้นเท่านั้นนะครับ น้องไปแปะไว้ที่อื่น ไปแปะไว้ในคลิปที่แบบทำมารายวันอันนั้นอะ ไม่นับในคิวนะ ขอโทษด้วย พี่ไม่สามารถ ถ้าน้องไปแปะนั้นพี่จะไล่คิวยังไงอะ แบบมันไปแปะกันสี่ห้าคลิปเลยนะ ชื่อเดียว และเวลาพี่ทำน้องลองนึกภาพสิ คนสักร้อยคน แปะแข่งกันคนละห้าคลิป พี่จะทำของใครก่อนนะ เออทำคนนี้เออ เอ้า คนนี้ทำหรือยัง เอ้ย อ้าว รายชื่อมาอีกแล้ว ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ อย่างเงี้ย เข้าใจด้วยนะ เออนะ ช่วยเข้าใจด้วย ส่วนคนไหนพี่ทำไปแล้วก็อยากจะแปะ ไอ ดี อยากจะฝาก ไอ ดี ก็ ที่จริงก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะพี่ก็จะเปิดรับเป็นช่วงๆอยู่แล้วล่ะ คือถ้าเปิดรับเป็นช่วงๆก็คือพี่จะทำให้มันแอดกันง่ายๆเนี่ยแบบคลิกสองทีก็เจอกันน่ะ ไม่ต้องมากรอกกันเยินเยอะ น้องไปแปะไว้คลิป มีคนคลิกเข้าเข้าเข้าไปเหรอ พี่ว่าไม่มีนะ ใช่ไหม ถ้าเราจะแปะไว้ทำไม เออ จะพูดคุยก็เออได้อยู่ พูดคุยไปก่อนก็ได้ เออ อันนี้เป็นอีกข้อแล้วกัน ไว้ก่อน คือเรื่องรันคิวอ่ะ ก็คลิปไหนที่พี่เขียนว่าประกาศประกาศรับเนี่ย ตอนนี้ล่าสุดก็รอบรอบรอบสองมาสัก สามสี่วันที่แล้ว ก็เปิดย้อนไปดูหน่อย แล้วก็ไปพิมพ์ไว้ในนั้นแค่รอบเดียวครับ ทำให้ทุกคนไม่ต้องห่วงถ้าน้องพิมพ์มาถูก และมีปุ่มคำว่า reply หรือคำว่าตอบกลับอะใช้ประโยชน์ด้วยครับ ไม่ต้องอัปเดตก็ได้ถ้าน้องแบบพิมพ์แบบรายละเอียดครบอะรูปประจำตัวน้องเป๊ะชื่อในเกม in game name น้องถูกอะพี่หาให้ได้แน่นอน แต่ถ้าเปลี่ยนด่านอะก็อีกเรื่องก็มาอัพอัปเดตด้วย หรือจะเปลี่ยนรูปประจำตัว เออ อันนี้ก็ต้องมาอัปเดตด้วยนะ โอเค ลงที่เดียวอะน้องรันคิวอยู่ตรงนั้นอะหรือถ้าจะไปต่อไปเป็นเรื่องอะไรอะอืม ฝาก ไอ ดี ใช่ป่ะ ไอ้พวกแปะไปทั่วเนี่ย ไอ้พวกเนี่ย ก็ไม่ว่านะ พี่ไม่ว่าเลย เพราะแต่พี่สงสัยว่ามีคนแอดน้องไปไปด้วยเหรอ มันน่าจะน้อยนะ และมีการเอาดูทีมให้หนูหน่อยไปรวมกับฝาก ไอ ดี เนี่ย พี่งงมากเลยน้องต้องการอะไรจากสังคม คือแบบผิดที่ผิดแบบสุดสุดสุดโต่งอะสุดเต็มที่เลย พี่ก็งง และมีบางคนจะโดนสแปมข้อความครับ ก็คือพิมพ์ข้อความไปแล้วข้อความหายไป สาเหตุที่หายไปก็มีทั้ง น้องพิมพ์ติดกันเร็วเกินไปครับ หนึ่งนาทีน้องพิมพ์ไปสามข้อความอะ มันก็จะไปอยู่ในส่วนสแปมส่วนที่รอการรายงานทั้งสามข้อความเลยนะครับ และมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่ในคิวถ้าเป็นข้อความสำคัญ แบบแก้ไขรีพายพิมพ์ผิดครับ แก้ใหม่ครับ ผิดอีกแล้วครับ แก้อีกแล้วครับ แล้วมันไปอยู่ในส่วนที่ต้องแก้ไขข้อความ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องลบไปเอง หรือว่าระบบมันลบ ฉะนั้นพิมพ์ทีเดียวให้ถูกครับ ถ้าจะแก้ก็รออีกสัก สิบนาทีแล้วเข้ามาแก้ มันจะได้ไม่เป็นการสแปมครับ สแปมก็พวกพิมพ์ข้อความอะไรรัวๆแข่งกันนะแฟดฝัดเนี่ย ฝัดข้อความอะไรพิมพ์บ้าๆบอๆให้มันดูข้อความเยอะๆนั่นแหละ อันนั้นมันจะจะเรียกเป็นสแปมครับ วิธีแก้ก็คือพิมพ์เสร็จให้เรียบร้อย ข้อความสำคัญนะ ข้อความไม่สำคัญก็แล้วแต่น้อง แต่ถ้าเป็นข้อความสำคัญ พิมพ์ให้เรียบร้อยครับ ถ้ามีปัญหาไม่ถูก ถ้ามีมันมีปุ่ม edit มีการแก้ไข ให้แก้ไขไปในข้อความเลยครับ น่าจะได้อยู่นะ edit อะ edit หรือแก้ไข ก็น้องต้องลองศึกษาครับ การใช้พวกนี้ ฝึกเรื่องนี้ไม่ยากครับ มันน้องต้องใช้ไปตลอดชีวิตแล้วครับ ถ้ายังอยู่ในโลกออนไลน์ แต่ถ้ามันแก้ไขไม่ได้ กด reply หรือตอบหรือตอบกลับครับ ถ้าจะ reply หรือตอบกลับ ให้เว้นช่วงสักหน่อยครับ ห้านาที สิบนาทีค่อยตอบกลับครับ ว่าข้อความข้างบนมีปัญหาอะไรผิดถูกตรงไหน ให้แก้ซะตรงนั้นครับ แบบไม่ต้องรีบ และมีอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนสแปม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะพิมพ์ช้าพิมพ์เร็วโดนสแปม คือกลุ่มที่ฝากเว็บครับ ฝากอะไรอะ ดอท คอม อะไรทั้งหลายเนี่ย เหมือนมันเป็นรายชื่อเว็บนะครับ อันนั้นก็โดนชัวร์ๆ แบบมีน้องคนหนึ่งที่ทำคลิปตอนสู้ Battle Mode มาให้พี่ดู พี่ก็บอกว่าอย่าไปแปะลิงก์ไว้ ให้ไปใส่คำเชิญชวนมาก็พอ ว่าชนะผมก็เล่น Battle Mode นะ พอไม่รู้น้องคงไม่ยังไม่เข้าใจก็เอาลิงก์คลิปของน้องไปแปะเลย ก็คือโดนสแปมทันทีครับ คือไปรอการรายงานอะ อาจจะถามพี่อะว่า Channel นี้คลิปนี้ข้อความนี้ควรจะปล่อยผ่านหรือเปล่า พี่ก็ขออนุญาตไม่ปล่อยผ่านทั้งหมดนะครับ คือต้องการให้ระบบมันเป็นแบบนี้อะ ถ้าจะฝากลิงก์ให้มันแบบเป็นข้อความดีกว่า ให้เป็นคำอ่ะให้เอาให้น้องเอาไป search ต่อกันเองอ่ะ แล้วก็ฝาก ไอ ดี ที่แบบทำเป็นลิงก์ line dot me dot slash อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็โดนเหมือนกันครับ โดนเป็นสแปมเหมือนกัน ก็แนะนำว่า อย่าทำตรงนั้น พี่ยังไม่ทำเลย <laughs> description พี่ยังไม่กล้าทำเลย เพราะมันอาจจะผิดกฎนะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กฎชุมชนอะไรของเขาเนี่ยเยอะเหลือเกิน เกิดเราไปทำผิดมาเขาแบนเรามาในเหนื่อยนะ แก้กันยาวเลยนะ โอเค กติกาการใช้ก็มีประมาณนี้แหละครับ คือเขาอยากให้น้องแบบศึกษากันด้วย คลิปเนี่ย เออ ก็ฟังกันให้ครบ สรุปแล้วกัน ข้อแรก จะลบ ไอ ดี LINE หมด ลบเพื่อนใน LINE ทั้งหมด ก็ใครยังอยากจะติดต่อกันอยู่ช่วยแอดมาใหม่ด้วยครับ จะลง ไอ ดี LINE ไว้ข้างล่าง และ ประกาศรับเพื่อนใน ประกาศอะไรเนี่ย งงอยู่ อืม ก็ถือคลิปนี้เป็นคลิป แอดเพื่อนใน LINE ครับ ใส่ ไอ ดี LINE ไว้ได้เลย โอเคนะ เดี๋ยวจะเริ่มทำให้ละ หลังสงกรานต์เสร็จแล้วกัน รอเพื่อนๆมากันก่อนละครับ ใครแอดใส่มาพี่ก็จะ เออ นั่งพิมพ์ให้ก็ได้ ตามคิวไป อย่างพวกที่ อะไรที่ต้องทำ ดูทีมให้หนูหน่อยอ่ะ พี่จะไล่แอดเอา อาจจะไล่พิมพ์เองตามคิวไป ใครที่พี่ยังไม่มีรายชื่อก็ลอง search หา ไอ ดี LINE พี่สักครั้งหนึ่ง แล้วก็กดส่งมาครับ พี่จะรีบรับทันทีเลย ขอ ความกรุณาอย่างสูงแล้วแล้วกัน <laughs> มันรู้สึกรบกวนคนเยอะแยะเลย แต่มันแบบ โห มันต้องทางนี้อ่ะ <laughs> ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ และสุดท้ายก็วิธีการ ใช้ กฎกติกามารยาทการใช้ YouTube นี่ครับ ก็ถ้าเป็นตรงแอดทีมให้ดูทีมให้หนูหนูหน่อยก็ ให้ลงข้อมูลที่ถูกในคลิปที่ประกาศรับเท่านั้นนะครับ ไปลงที่อื่นพี่ไม่ได้รันคิวให้ไม่สามารถไปสอดส่องได้ทั่วถึงครับ และต่อไปก็ ถ้าลงผิดหรือมีอะไรอัปเดต edit ข้อความได้ edit ไปเลยครับ edit ไม่ได้กด reply หรือตอบกลับครับ reply ก็อย่าพยายามให้เว้นช่วงนิดนึงจะตอบกลับเร็วเกิน มันจะกลายเป็นสแปมครับ เป็นการสแปม แล้วมันจะ ไปอยู่ในส่วนที่ต้องรายงานนะ ก็บางทีพี่ก็ไม่กดสนใจให้นะ พี่ก็ถือว่ามองมองไม่เห็นไปเหมือนกัน เพราะมันจะแยกส่วนกันอีก ตามหาลำบากครับ ถ้าต้องตอบกลับหรือ reply ให้เว้นช่วงในการเขียนข้อความของตัวเองนิดนึง จะได้ไม่ถูกรายงาน และสุดท้ายครับ จะฝากเว็บฝากอะไร อย่าลงมาทั้งลิงก์ครับ ให้ลงเป็นข้อความสั้นๆ ให้ไป search หาเอาเอง หรือให้ไปที่ channel ผม ผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว เออ ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่พี่ไม่ว่าอะไร แต่นอกจากเป็นการขายของเป็นการหลอกลวงอะไรอย่างนี้นะ อะไรที่พี่รู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจพี่ก็อาจจะ กดลบเองเลย โอเคแค่นี้แล้วครับ รบกวนด้วยแล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับ สวัสดีครับ